ตาสื่อสารใช้ไม่ได้ โถเอ้ย ต้องล่าสัตว์สินะ ฟุม เหอ สัตว์อสูรขอบเขตเหนือฟ้าขั้นห้า เสร็จข้าละ ย่า หา นี่มันคืออะไรกัน ระเบิดเวทมนต์หกดวงตาสนิสวรรค์และเพลิงโลกโจมตี บึม ฉินหนาน จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าคือปีศาจลิงหกตา เมื่อปลดปล่อยมันออกมาต่อให้เจ้าหนีไปไกลแค่ไหน ข้าก็ตามไล่ฆ่าเจ้าได้อยู่ดี อย่างไท่เทียนเหรอ จิตวิญญาณการต่อสู้ปีศาจลิงหกตาเหรอ เจ้ากล้าดูถูกข้าด้วยทักษะเด็กๆเนี่ยนะ ฟุม เจ้ามีทักษะดวงตาที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ได้อย่างไร แต่มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ เพราะดวงตาทั้งหกของข้ามันจะคงอยู่ตลอดไป พวกมันเป็นนิรันดร์ ฉินหนาน ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะฆ่าเจ้า เจ้าอย่าดิ้นรนอีกเลย ตอนนี้เราต้องหาวิธีกำจัดดวงตาทั้งหกให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นอย่างไท่เทียนจะตามตื้อตลอด ความห่างชั้นของเรามันไกลเกินไป และยังมีโอกาสชนะน้อยมาก ตายไปซะ ฝึบ ตาซ้ายเทพแห่งสงคราม ทันทรมาน ข้าจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้เด็ดขาดเลย พื้นที่ตรงนี้มันโล่งเกินไปไม่มีที่ให้กำบัง ข้าควรจะไปหลบในป่าข้างหน้าดีกว่า เจ้าคิดจะหนีเข้าป่าไปอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกน่า ฉินหนานเจ้าแต่ตายไปได้แล้ว ศิษย์น้องฉินหนาน อย่างไท่เทียน เจ้ามันบ้าบิ่นเกินไปแล้ว เจ้ากล้าดียังไงถึงไล่ฆ่าศิษย์น้องฉินหนานฮะ เจ้าฟาง เจ้าอย่ามายุ่งเรื่องนี้ ในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของยอดเขาต้นมู่ ข้าจะไม่ทนดูศิษย์น้องถูกรังแกแน่นอน ศิษย์น้องฉินหนานเจ้าหนีไปก่อนเลย ขอบคุณศิษย์พี่โจ้ฟางด้วย ถ้าเกิดข้าได้ศิลาแรกเริ่มมา ข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ฉินหนานต่อให้เจ้าหนีไปไกลแค่ไหน เจ้าก็ไม่มีทางกำจัดดวงตาทั้งหกของข้าได้หรอกนะ ฉินหนานทางนี้ทางนี้ ฉีหมาคง ฉินหนานดวงตาทั้งหกมันติดตามกลิ่นอายของเจ้ามา ข้าจะช่วยลบกลิ่นอายให้ เจ้าเป็นใครกัน กล้าดียังไง เจ้าถามข้าว่าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ข้าก็คือปู่ของเจ้ายังไงล่ะ เจ้าหน้าลิงเอ้ย เจ้าหาข้าเจอได้ยังไง ดวงตาทั้งหกเลิกติดตามข้าแล้ว ดูเหมือนว่าตัวตนของฉีมาคงจะลึกลับกว่าที่เราคิดเอาไว้ ที่ข้าหาเจ้าเจอก็เพราะว่าเจ้านี่ยังไงล่ะ เมื่อสมบัตินี้ถูกเปิดใช้งานจะสามารถสังเกตสิ่งมีชีวิตได้ภายใน 3,000 ลี้ เนื่องจากกลิ่นอายของเจ้าไม่เหมือนใคร ข้าจึงหาเจ้าได้อย่างง่ายดาย ข้าเคยลองใช้มันตามหาเจ้าหญิงเมียวเมียวนางช่างโหดร้ายจริงๆ เมื่อนางเข้ามายังพื้นที่ลึกลับชิงหลงนางก็ได้ไปสถานที่ที่โชคดีถึง3แห่งแล้ว มันไม่เหลืออะไรสำหรับข้าเลย อุ๊บสมน้ำหน้าเจ้า ชินนานที่ข้าตามหาเจ้าก็เพื่อที่จะร่วมมือกับเจ้ากับอัจฉริยะอีก2คน เพื่อสำรวจถ้ำพญานาคจอมกระหายเลือด ซึ่งพญานาคตัวนี้อยู่ขั้นสูงสุดขอบเขตทรราช และอยู่พื้นที่ลึกลับชิงหลง ในถ้ำของมันนั้นเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย และตอนนี้มันได้ตายไปแล้ว เจ้าจะร่วมมือกับข้าไหม ข้าจะต้องร่วมมือกับเจ้าอยู่แล้ว ว่ากันว่าพญานาคจอมกระหายเลือดมีสายเลือดของมังกรที่แท้จริง แล้วมันก็รักในการรวบรวมสมบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัญมณี เพราะฉะนั้นพญานาคจอมกระหายเลือดจะต้องเก็บศิลาแรกเริ่มไว้เป็นตันๆแน่ก่อนที่มันจะตาย หากเราได้ศิลาแรกเริ่มพวกนั้นจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับพระเจ้าของเรามีโอกาสที่จะได้เข้าขั้นปฐพีสูงยิ่งขึ้น ฉีมาคงนี่คือผู้ช่วยที่เจ้าพูดถึงอย่างนั้นเหรอ ฉีมาคงยกโทษให้ข้าด้วยที่ข้าจะต้องพูดแบบนี้ ข้าเห็นด้วยว่าฉินหนานมีพรสวรรค์ที่ดี แต่เป้าหมายของพวกเราคือถ้ำพญานาคจอมกระหายเลือด ซึ่งด้วยอันตรายที่ยิ่งใหญ่เขาสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าไว้ใจได้เลย ข้าเชื่อว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือที่ดีแก่พวกเราอย่างแน่นอน เขาไม่มีทางเป็นตัวถ่วงให้พวกเราหรอกน่า เอาอย่างนั้นก็ได้ มีอยู่แห่งหนึ่งที่ต้องห้ามในพื้นที่ลึกลับชิงหลง ในบริเวณที่มีที่ลึกของป่าที่มีชื่อว่าป่ามืดนิรันดร์ สัตว์ป่าสิบอันดับแรกสามารถพบเจอได้ที่นั่น ไม่แปลกใจเลยที่ยิ่งเข้ามาลึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเช่นกัน